แวบแรกที่เห็นคิดว่าเป็นต้นอะไรคะ เดี๋ยวเมียวจะพาทุกคนมาดูค่ะ นี่ไม่ใช่ต้นตะไคร้ ไม่ใช่ต้นข้าว แล้วก็ไม่ใช่ต้นหญ้านะคะ นี่คือต้นหน่อไม้น้ำ เอ๊ะ ลักษณะของต้นมันเป็นยังไงนะ บางคนก็คือยังไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งชื่อ คุณป้าบอกเหมียวว่านี่คือพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ คุณป้าปลูกแล้ว มีรายได้แล้ว ก็เลยอยากจะแนะนำหลานๆให้ลองปลูกดูบ้างค่ะ หน่อไม้น้ำจัดเป็นพันไม้และเป็นพืชผักชนิดหนึ่งนะคะ มีลักษณะคล้ายต้นข้าว แต่โคนต้นของเขาจะพองออกคล้ายกับหัวตะไคร้เลยค่ะ นิยมมาทำเป็นอาหาร มีเนื้อสีขาว ทานสดๆก็ได้นะคะทุกคน เหมียวชิมมาแล้วค่ะ รสชาตินี่คือหืม มันหวานแล้วก็กรอบมากๆเลย หน่อไม้น้ำเป็นพืชอายุหลายปีค่ะ มีลำต้นคล้ายข้าว ปลายยอดมีสีเขียวมีกาบใบหุ้มข้อปล้อง ดูสิคะ ลำต้นแล้วก็ปลายยอดของเขาจะมีสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ระบบรากก็จะเป็นรากสีน้ำตาลคล้ายรากข้าวไปอีกค่ะทุกคน ลำต้นสามารถแตกหน่อ แล้วก็แตกเป็นกอคล้ายกับต้นข้าวไปอีกค่ะ ถ้าจะมองแบบผิวเผินดูสิคะ ลักษณะคล้ายกับต้นข้าวมากจริงๆนะคะ แยกไม่ออกเลย เหมียวก็เพิ่งจะรู้จักนี่แหละค่ะ ว่าเขาเรียกว่าต้นหน่อไม้น้ำ สรรพคุณของต้นหน่อไม้น้ำนะคะ จะช่วยป้องกันมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ ช่วยป้องกันโรคกระเพาะอาหารก็ได้อีกค่ะ ประโยชน์หน่อไม้น้ำ โคนลำต้นนิยมเก็บมาประกอบเป็นอาหารหรือทานสดก็ได้ค่ะ มีกลิ่นคล้ายแห้วจีน ต้นหน่อไม้น้ำเป็นแหล่งพักอาศัยของสัตว์น้ำและเป็นแหล่งอนุบาลของลูกปลาขนาดเล็กๆนะคะ ลำต้นหรือโคนหัวใช้เป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ เช่น โค กระบือ สุกร วิธีการปลูก คุณป้าก็จะเลือกการปลูกแบบท่อนพันธุ์ค่ะ โดยใช้ท่อนพันธุ์ที่มีอายุมากกว่า หกถึงแปด เดือน ได้คัดท่อนพันธุ์แล้วก็ให้เลาะกาบใบออกนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน รอรากฝอยแตกออก จากนั้นก็ปักดำลงแปลง จะปลูกเหมือนแปลงข้าวเลยนะคะ ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต้นใหม่ก็จะงอกไม่เกิน ยี่สิบ วัน การปลูกด้วยระยะห่างแบบนี้จะทำให้ต้นหน่อไม้น้ำงอกและก็เจริญเติบโตเป็นกอใหญ่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ได้เห็นต้นหน่อไม้น้ำแล้วก็ลองชิมแล้วอยากจะปลูกขึ้นมาทันทีค่ะ คุณป้าก็ใจดีแบ่งท่อนพันธุ์ให้กับหลานๆไปลองปลูก พรุ่งนี้เราไปเตรียมสถานที่ปลูกและวิธีการปลูกให้กับเพื่อนๆดูดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามดูผลงานการปลูกหน่อไม้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ